สุดช็อกมากชายคนสนิทของลุง ได้แอบเปิดคลิปให้ต่อศาล เห็นลุงได้อุ้มน้องชมพู่ขึ้นเขาจริงและแอบถ่ายคลิปไว้ทัน ความจริงคือความจริงใครผิดก็รับกรรมไป เพราะชีวิตเด็กทั้งคนฟ้ามีตา คนบริสุทธิ์ขอให้ได้รับความเป็นธรรมคนชั่วขอให้มันได้รับกรรม ทุกอย่างอยู่ที่เวรกรรมใครทำก็ขอให้รับกรรมเถิดใคร ถ้าไม่ได้ทำก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ถ้าหลักฐานไม่ชัดเจนศาลท่านคงไม่ตัดสินให้ใครผิดได้หรอกนะ ใครทำผิดก็รอกฎแห่งกรรม ความจริงไม่ต้องพูดตรงกันก็ได้คำพูดระดับตำนาน กรรมคือเจตนาขอให้ศาลท่านไขความกระจ่าง ให้ความเป็นธรรมกับน้องชมพู่คดีวิบากกรรมนี้จะได้สิ้นสุดเสียที ขอให้คนไม่ผิดได้รับความเป็นธรรมคนทำก็รับกรรมไป จับคนร้ายตัวจริงให้ได้วิญญาณน้องชมพู่จะได้ไปสู่สุคติ จริงเท็จอยู่ที่ใจแต่ละคนใครทำชั่วไว้ความจริงใกล้ปรากฏเร็วๆนี้ เวรกรรมมีจริงคนที่บอกตัวเองเป็นคนดีแต่ละวันทำความดีอะไรบ้าง เอาแต่เรื่องเก่ามาเล่าใหม่เพื่ออยากมีแสง สหายลุงสองคนนี้ออกไปจากลุงเองไม่มีใครไล่ ทำอะไรไว้คะกับลุงพูดความจริงด้วยอย่าพูดเอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่น เอฟ ซี กินข้าวและโตโตกันแล้วดูออก สหายลุงสองคนนี้ที่เดินออกจากลุง ช่วยพูดความจริงหน่อยเราประชาชนอยากรู้ความเป็นจริง คนเราไม่ยอมรับความจริงความอิจฉาความอยากชนะ ไม่ยอมจบบาปกรรมมีจริงดูว่าชีวิตคนเราใครมีความสุขใครมีความทุกข์ ขอให้ได้รับกรรมที่ทำไว้ถึงจะแก้ต่างยังไงก็ตาม เชื่อพิรุธหลายๆอย่างของลุงคนนี้ ขอให้ศาลให้ความเป็นธรรมกับน้องและครอบครัวน้องด้วย และก็ขอให้มันได้รับกรรมที่มันทำกับน้อง เห็นตอนนักข่าวเสนอภาพตอนลุงเจอศพน้องบนเขา การร้องไห้ฟูมฟายของลุงแต่ไม่มีน้ำตา ขอให้น้องชมพู่ได้รับความยุติธรรม ความจริงเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ตายถึงแม้จะสำนึกในใจ ทำความดีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แต่โทษทางกฎหมายรออยู่ ทุกอย่างอยู่ที่ศาลแล้ว ถ้าผิดจริงก็รับกรรม การชักนำชี้นำผู้ฟังไม่เหมาะสมคำพูดพ่อแบมมีพยานอื่นยืนยันอีกหรือไม่ เพราะผ่านมาเป็นปีเพิ่งผู้ชาวบ้านได้ปูพรมสำรวจ บริเวณนั่นทั้งบริเวณกอไผ่ด้วยวันน้องหาย จะได้จับตั้งนานไม่เสียเวลางบประมาณมากมาย พูดความจริงในสิ่งที่ถูกต้องไม่ต้องกลัวอะไร แต่หากไปปรักปรำใส่ความเขาหรือให้ความเท็จ ก็ต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่ตามมาด้วย ทุกคนคือผู้บริสุทธิ์ตอนนี้เราจะไปตัดสินใคร คือคนร้ายยังไม่ได้ถ้ามันไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่าไทม์ไลน์คนเรามันมีเส้นเดียวสัมภาษณ์เป็นร้อยปาก ตีกรอบไทม์ไลน์ผู้ต้องสงสัยได้อยู่แล้ว สมมุติว่าถ้าลุงรู้เวลาออกบ้านพ่อแบม แสดงว่าพ่อแบมมีพฤติกรรมออกจากบ้านเป็นเวลา แบบไม่ต้องดูนาฬิกานั่นคือพ่อแบมอาจประเมินเวลาคร่าวๆ จากจุดที่เจอชายลึกลับค่อนข้างแม่น กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ คนแบบนี้ผู้ร้ายปากแข็งเวรกรรมมีจริง ทำเหตุอะไรไว้ผลก็ได้แบบนั้นแน่นอน หนีอะไรหนีได้แต่หนีกฎแห่งกรรมนั้นไม่มี เวรกรรมมีจริงใครทำอะไรรู้แก่ใจตนเอง กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองตอบด้วยกรรม ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้ล่ะ เพราะกรรมติดจรวด แต่ตอนนี้ศาลโซเชียลใจเย็นใจเย็นไว้ ตอนพญานาคนะก็ตัดสินกันเองว่าทุกแน่ๆ แล้วเป็นยังไงรอให้ศาลท่านทำงานก่อนก่อนเธอ จะสงสัยหรือคิดว่าเป็นใครก็เก็บไว้ ส่วนคนที่เขาคิดว่าจำเลยไม่น่าใช่ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะตราบใดยังไม่มีการตัดสิน ก็ยังถือสาเขาบริสุทธิ์แต่คนที่เชื่อว่าเขาทำแล้ว พากันก่นด่าสาปแช่งก็ควรระวังไว้นะ เรายังไม่รู้ว่าเขาผิดจะริวไหม รอคำพิพากษาถึงที่สุดก่อน เพราะถ้าถึงที่สุดเขาไม่ผิดระวังจะโดนเอาคืนกัน คนที่โกหกเป็นนิสัยก็จะมีนิสัยโกหกต่อไปทุกเรื่อง เพราะเขาเคยชินกับคำพูดที่โกหก คนประเภทนี้จะคิดว่าคำโกหกคือคำพูดปกติทั่วๆไปรอสามสิบเอ็ดนี้ เราเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริงคนร้ายต้องได้รับการลงโทษ เชื่อมั่นในหลักฐานและพิรุธอีกมากมายตั้งแต่เริ่มเลย ขอให้น้องได้รับความยุติธรรมด้วย ใครที่หากินโดยใช้ความศรัทธามาบังหน้า เพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองสักวันคนนั้นจะได้รับกรรม ขอให้น้องได้รับความเป็นธรรมจำเลยคนนี้ไม่ว่าคดีไหน ไม่เคยสำนึก